วันนี้มาแจกสูตรตำกล้วยกันครับตำในแบบของอีสานที่ไม่มีใครเหมือน ถ้าใครได้ชิมแล้วจะรู้สึกสดชื่น หายส่างเมา และที่สำคัญครับ เป็นยาระบายชั้นดี วัตถุดิบที่ใช้ในการตำก็สามารถหาได้ตามธรรมชาติทั่วไป วันนี้เราจะมาดูวิธีการตำกล้วย และสูตรการตำกล้วยกันไปพร้อมกันเลยครับ ใส่พริกแห้งลงไปจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลครับ พร้อมกับนำต้นขามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำลงไปตำรวมกับพริกแห้งให้ละเอียดครับ ถ้าตำไม่ละเอียดเนี่ยต้นข่าอาจจะติดคอได้นะครับ
บักพริกดิบนี่มัน
จากนั้นใส่มะยมดิบตามด้วยกล้วยดิบประมาณ 3 ลูก โดยใช้กล้วยตานี ถ้าใช้กล้วยน้ำว้ารสจะฝาดและมีเนื้อเยอะจนเกินไป แล้วจากนั้นใส่มะเขือขื่นประมาณ 4 ลูก ตามด้วยมะเฟืองดิบอีก 1 ลูก หลังจากที่เราได้เตรียมวัตถุดิบครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็จะตำทุกอย่างเข้าด้วยกันให้ละเอียด เพราะว่าถ้าตำไม่ละเอียดเนี่ยมันจะกินยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยครับ
นี่ล่ะปูหายากนี่เป็นหลักอะ
ยายขึ้นเนี่ยยายปลูกก็ คันบ่มีบักเขือคืนมันมา
แม่น
บ่มี
มันบ่ใส่
ใส่หมดแดง
ถ้าบ่มีจั่งซี้ก็ ใส่คือเก่า ร้อยใส่คือเก่า สายพันธุ์กล้วยตานีอยู่ แต่ว่าตานีมันก็มีในเนาะ จ้ะ
แต่ว่าตำจนกล้ามขึ้นพอดี
ร้อนๆแล้วพวกนี้กันนะ
อันเจ้าจ้างข่อยไปหาหมูแดงมาข่อยไปหามาขายเจ้าพอดี <laughs> ครับ หมูแดงมันกำลังสิหมดเลย
ไปหามาขายป้าไป
ไปหามาขายเพิ่นแหน่
<laughs> ต้องต้มต้องนึ่งเด้จ้ะ
เอาหมูแดงนี่ต้องนึ่งก่อนบ่ฮะ
นึ่งให้สุกพู้นแหล้ว
เพราะหยังครับ
คันบ่นึ่งมันจะบ่ผ่านนะ จ้ะต้องนึ่งแล้วก็มาคั่วเกลือ
ผมนึกว่ามันใช่เป็นเลยบ่แม่น
แม่น
หมดแดงนี่ต้องเป็น
จ้ะมันจังบ่บูด
จากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้า3ทัพพี น้ำมะขามเปียก1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ และน้ำปลา1ช้อนชา ตำให้เครื่องปรุงคลุกเคล้าเข้าหากัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับตำกล้วยครับ
นี่ตำไว้ซ้ำนี่เข้าไว้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับช่องรอนเทิดพงศ์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ